มึงลองยิงแขวมึงดู คือจะมั่นใจเนาะมืออัดนี่เนาะ
เออจะนอน
<laughs> อีจืนสงสัยเกิดวันจันทร์เด้อพี่น้อง
เอาคือว่าเกิดวันจันทร์
แขวเหลือง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ใช่นี่
อันคนแขวเหลืองนี่เกิดวันจันทร์
เมื่อเขาว่าฉันแล้วแต่เจ้าลองอาปากมึงดู พญาชลีนี่เกิดวันโกน
เอาคือว่าเกิดวันโกน
แขวเน่าสามเหลี่ยม โกน
ฉันไม่คอยพิสูจน์เจ้าดู
นี่ยัง
ว้ายเจ้าเกิดมือวันเผาเลยตัวนั้นน่ะ
คือว่าวันเผา
แขวดำ คันบ่เผามันมาสีดำ
เออแม่น
ถือไฟมันจังดับ
หาสาบหาแซงกูในวัดได้ว่า
ยายลิง ยายลิง
ยายหมาบักเวนมึง แม่มึงตีคือรัดหนารัดรังแท้
ป๊าบ อีนี่มันเป็นจะได้คะแนนอัคราแท้
ไม่หยังล่ะ
รัดหน้ารัดหลังพนะ
โอ้ยมันก็ว่าจังท่านน่ะเนาะมันกล้าว่าจะรอเรือเด้
เอ้า
เอามันเป็นหยังคือประกาศว่าเรือลิง
ชื่อมันเนาะ
เฮ็ดปวกตาห้าง
อ้วน นี่
ไม่ หนูไม่ไปไหนค่ะหนูจะไปปิดประตูให้คุณพี่ค่ะ
ไม่ต้องเสือก
ค่ะไม่เสือก
กูปิดเองได้
ค่ะ
เมื่อกี้มึงเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นค่ะหนูไม่เห็นใครยิงใครเลยค่ะ
โอ้โห กูเพิ่งยิงตำรวจตายเมื่อกี้ไม่เห็นหรือไง
เห็นค่ะเห็นคุณพี่ยิงสองนัดตำรวจตายนอนอยู่นั่นค่ะเห็น
กูไม่ได้ยิง
อ้าวใครยิงวะ
มึงต้องบอกคนอื่นว่ากูไม่ได้ยิง
ค่ะหนูจะบอกพูดกับทุกคนเลยว่าพี่ไม่ได้ยิงค่ะ
นี่มึงเอาใจกูเหรอ
ค่ะหนูเอาใจพี่ไงคะ
กูยิงเอง
อ้าว
งงไหมเนี่ย
งง
กูงงกับมึงอีก ตั้งลง
ค่ะ
อะไรก็ได้ที่เรารู้ว่าแพงปลูกไว้กินเอง
พอเราปลูกไว้จนก้อนหมด
อะไร
ต้ม แปลงว่าใบกรูดลาว
แล้วกินไปทำไมใบกระท่อม ของอย่างนี้มันไม่จำเป็นหรอกต่อร่างกาย มันเป็นยาเสพติดด้วยเป็นของผิดกฎหมายด้วย ต่อไปนี้เลิกไปเลยอย่าไปกินใบกระท่อม
จนแรงได้และจนไม่ติดหรอก
เป็นไงถ้าไม่ได้กินใบกระท่อมมันเป็นไงมันตายไหมล่ะฮะ
มันไม่ตายไม่แต่มันไม่ไกลบายตาได้
ถ้าไม่ได้กินมันเป็นไงอะ
มันต้านครับ
ทานนี่คืออะไร
คือ ฉันนกนก
เป็นแบบไหนอะ
คือว่าควันล่างกับควันมืนมันตบกันด้วย เนี่ยกับตาล
ต่อไปครูสินักเรียนเอ่ยชื่อ จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปลาหัวแถวเริ่ม
ปทุมธานี
เก่งจังเลย
ประจวบคีรีขันธ์
เก่งมาก
ประถมบันเทิงศิลป์
ๆ เดี๋ยวปฐมบันเทิงศิลป์มนต์ชื่อจังหวัดเพิ่นเป็นชื่อคณะหมอลำ
ว่ากระซ่าแหลมตัวเด็ดป๊าป๊ากระด้าไม่โดนแล้ว
โอ้ยฮานี่ปึก จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปลา
ปราจีนบุรีค่ะ
เบิ่งเด็กจริงมันเป็นตัวอย่างสมโบ
จ้าเหรอ
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปลา
ประยุทธ์